สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวภู Official คือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่าวภูมิสิมาเจาะเด่น ตัวเด่นล่างรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 เดือน 6 ปี 2567 เนาะพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวบ่าวภูมิสิมาย้อนหลังคำนวณย้อนหลังงวดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมานี่ว่ามันเป็นแนวใดพี่น้องเนี่ยมา <coughs> งวดนั้นมันออกหยังพี่น้อง มันออก 205 แม่นบ่พี่น้อง 690 แม่นบ่พี่น้องเนี่ยสูตรนี่สูตรง่ายๆเด้อพี่น้อง เอาสองตัวบวกกันนี่พี่น้อง 20 ได้หยังพี่น้อง ได้ 2 5บวก1ได้หยังพี่น้อง5บวก6ก็ได้ 1 แม่นบ่พี่น้อง9บวก0ได้หยังพี่น้อง ได้ 9 2บวก1ได้เท่าใดพี่น้อง ได้ 3 1บวก9ได้ 0นี่พี่น้อง เด่น 3 แต่ว่างวดก่อนนี่บ่าวภูมิให้เด่นล่าง แต่ว่ามันไปออกข้างบนพี่น้องนี่มันไปออกข้างบนนี่เด่น 3นี่ <coughs> ได้ตัวเด่น 3 แต่ว่ามันไปออกข้างบนเนาะพี่น้องเนาะสูตรนี่นะเนี่ย บาดนี้ งวดวันที่ 16บาดนี้พี่น้องบัดสิได้เด่นตัวใดพี่น้องเนี่ย งวดวันที่ 16เด้อพี่น้องบาดนี้ มันออกหยังพี่น้องงวดวันที่ 16 530แม่นบ่พี่น้อง 593แม่นบ่พี่น้อง เนี่ย สูตรนี้ไผก็เฮ็ดได้นะพี่น้องสูตรนี้สูตรง่ายๆสูตรนี้เดินดีพี่น้อง สูตรนี้เดินดีตั้งแต่ปีใหม่มานี่หลุด2งวดพี่น้องงวดนั้นเข้าเบิดพี่น้องสูตรนี้นะเนี่ย8บวก3ได้เท่าใดพี่น้อง ได้8 5บวก3ได้8พี่น้อง0บวก5ได้เท่าใดพี่น้อง ได้5 9บวก3ได้เท่าใดพี่น้อง ได้2เนี่ย582ถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อได้ด้วยลอตเตอรี่นี่พี่น้องใน582เลข3ตัวท้ายนี่พี่น้อง8บวก5ได้เท่าใดพี่น้อง ได้3 5บวก2ได้เท่าใดพี่น้อง ได้7พี่น้อง บาดนี้ <coughs> 3บวก7เท่ากับ0พี่น้องเนี่ย เด่น0เด้อพี่น้องงวดนี้เด่น0ล่างเนี่ยวิ่ง0นี่พี่น้องวิ่ง0นี่0ตัวเดียวพี่น้องวิ่งเลยนี่ วิ่งนี่พี่น้อง <coughs> นี่เอาไปวิ่งกับพวกนี้เลยพี่น้องเนี่ย นี่วิ่งกับพวกนี้เลยพี่น้อง0นี่ เน้นล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเนี่ยล่างอย่างเดียว นะในตัวเด่นมาแล้วบัดนี้ก็มาจับคู่บัดนี้พี่น้อง งวดวันที่16เนาะพี่น้อง <coughs> วิ่ง0เด้อพี่น้องวิ่ง0เนี่ยวิ่ง0พี่น้องล่างล่าง ล่างเด้อพี่น้องล่าง ศูนย์หยังพี่น้องบาดนี้ อ้าว 02 ก่อนพี่น้อง 03 05 07 พี่น้อง 08 09 เนี่ย ได้หกคู่พี่น้อง ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้อง เน้นล่างอย่างเดียว เนี่ย เน้นล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้อง งวดวันที่ 16 เดือน 6 67 พี่น้อง วิ่ง 0 เนี่ย 0 อย่างเดียวนี่ เน้นล่างอย่างเดียวพี่น้อง เนี่ย เพียงเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ โปรดพิจารณาในการรับชมเด้อพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้อง เนี่ย <coughs> เอา เห็นบ่พี่น้อง เห็นชัดอยู่บ่พี่น้อง พี่น้องเห็นชัดอยู่บ่เนี่ย วิ่ง 0 เจาะเน้นล่างตรงๆ เนี่ย วิ่ง 0 นะพี่น้อง งวดก่อนให้ล่าง แต่มันไปออกบนเนาะพี่น้อง งวดนี้มันต้องมาล่างพี่น้อง ทางสูตรมันยังวิ่ง มันบ่หลุดนะพี่น้อง เนี่ย ต้องมาล่างเลย งวดนี้พี่น้อง นะ ฝากไว้ส่ำนี้เลยพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องบ่าวภูมิ Official นี่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ